ดวงราชาโชค ราศีที่1ราศีเมษ13 เมษาถึง 13 พฤษภามีคนคอยซอยเหลือมีโอกาสที่ดีในเรื่องของเงินมากขึ้น ราศีที่2ราศีพฤษภ14 พฤษภาถึง 13 มิถุนาดวงให้คุณให้โชคเกิดความสำเร็จ คนรักสนับสนุน ราศีที่3ราศีเมถุน14 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมมีโอกาสที่ดีมากในงานที่เป็นเบื้องหลังแดนไกลออนไลน์ราศีที่4ราศีกรกฎ15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาอย่าเฮ็ดอิหยังใจฮ้อนงานดีนะแต่ว่าอาจเกิดความบ่ชัดเจนราศีที่5ราศีสิงห์17 สิงหาถึง 16 กันยากล้าที่สิเฮ็ดถึงสิได้มาต้องสู้ต้องเมื่อยบ่มีคำว่าง่ายราศีที่6ราศีกัน17 กันยาถึง 16 ตุลาเปลี่ยนความโชคร้ายเป็นความเฮงความปังมีเรื่องดีๆเข้ามา ราศีที่7ราศีตุล17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกามีโอกาสได้เงินและเสียเงินดวงทุกขลาภระวังสุขภาพราศีที่8ราศีพฤศจิก16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาศัตรูแพ้ภัยตัวเอง แต่ว่าอย่าเฮ็ดอิหยังใจฮ้อนสิเสียการใหญ่ ราศีที่9ราศีธนู16 ธันวาถึง 13 มกรามีโอกาสได้ของใหม่ๆบุตรบริวารสินำเรื่องดีๆเข้ามาให้ราศีที่10ราศีมังกร14 มกราถึง 12 กุมภาเปลี่ยนแปลงแล้วดีเริ่มเฮ็ดสิ่งใหม่สิเกิดผลสำเร็จมีโอกาสได้เงินแบบฟุกๆราศีที่11ราศีกุม13 กุมภาถึง 13 มีนามีโชคจากงานบ้านรถที่ดินคนรอบข้างสนับสนุนสิ่งที่ทำราศีที่12ราศีมีน14 มีนาถึง 12 เมษามี connection ที่ดีหนุนนำคุณให้เจอโอกาสก้าวไปอีกขั้นอันนี้ก็คือดวงราชาโชคผู้ใดราชาโชคหรือบ่โชคก็คือ ขึ้นอยู่กับบุญเก่าที่เฮาเคยเฮ็ดไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วสิว่าเจ้าของอัน บ่มีบุญเก่าบ่ได้เด้บางเที่ยบางที่มันก็จำบ่ได้เฮาเคยเฮ็ดบุญไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วบัดนี้เฮาก็มาเบิกใส่ในชาตินี้อิหยังจังซี่แหมสำหรับคนที่บ่มีดวงบ่มีหยังก็แสดงว่าชาติที่แล้ว หมู่เฮาเจ้าข่อยบ่ได้เฮ็ดดวงไว้บ่ได้เฮ็ดบุญไว้ก็เลยบ่มีดวงจังซี่แหมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังอีกคือเก่าล่ะอันนี้ก็เชื่อ บางคนก็เชื่อบางคนก็บ่เชื่อ ก็แล้วแต่เพราะว่า เรื่องบุญเรื่องกรรมนี่มัน อธิบายยาก